กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มีพาพี่น้องมากินส้มตำจ้ายายหวีเลิกงาน ไปกินส้มตำนำยายหวีจ้าส้มตำปลาร้าแม่อีพิมพ์นัวนัวทุกคน ยายหวีก็ได้ ขนมจีนจ้า ขนมจีนเส้นอัน ต้มพี่น้องต้มบ่โดนจ้านี่ ต้มบ่โดนจ้าแล้วก็เหนียวนุ่มคือขนมเส้นอันบ้านเฮาได้แหม เดี๋ยวเด้อยายหวีสิเอามารีวิวให้เบิ่งว่า อันใดเนาะยายหวีซื้ออยู่ร้านคนเวียดนามทุกคน ก็มีเม็ดกระถินจ้ะแล้วก็ผักเคลเนาะ ผักเคลจากในสวนละเดี๋ยววีลวกก่อนเพราะว่าผักชนิดนี้เขาเจ้าให้กินสุกเนาะจ้ะเนาะผู้ใดสิกินดิบก็แล้วแต่ แต่ว่าเขาเจ้าแนะนำให้กินลวกสุกเนาะยายวีก็ลวก น้อยหนึงบ่อันนั้นจ้ะบ่อันลวกเพราะมันอันยุบนะจ้ะ อุ้ยขอไปพี่น้องแล้วก็มีผัก ใบบัวบกอยู่สวนจ้ะทุกคน แล้วก็อะไรนะ ผักบุ้งจีนจ้ะ ยายวีต้มหมูสามชั้นทุกคนหมูสามชั้นบะหวดนี่มันเหม็นคาวไหมทุกคนเหม็นแบบ ยายวีก็เลยโอ้ยบ่สนอก ก็เลยเอา พริกลาบจ้ะพริกลาบคนเหนือมาคลุกเลยก็ใส่กับ อะไรนะบีบบักนาวหน่อยนึงจ้ะเฮ็ดคือลาบหมูสามชั้นแต่ว่า บ่อยากได้ลาบปานใดจ้ะอยากให้อันพริกลาบคนเหนือเพิ่นตัดอัน คาวหมูซื่อเนาะ เออมันก็ วีลวกหมูกินกับแล้วก็ได้ไส้กรอก รอยชวดจ้ะพี่น้องไส้กรอกคนเยอรมันมาเด้อทุกคนเด้อ ส้มตำหลังเลิกงานแล้วจ้ะทุกคน แซ่บๆนัวๆจ้ะขนมจีนเส้นนี่อันนี้ เส้นน้อยอ่อนต้ม พี่น้อง ขนมเส้นบ้านเฮาเลยทุกคน พี่น้องเห็นบ่เหนียวนุ่มดีจ้ะ แล้วก็บ่พี่น้องบ่ต้องต้มโดนเด้ กินกับตำบักหุ่งจ้ะเดี๋ยวยายวีสิมาให้เบิ่ง จ้ะจ้ะเส้นขนมจีนเหนียวนุ่มมากเลยทุกคน ยี่ห้อนี้เด้อพี่น้อง มันก็มีหลายยี่ห้อแล้วแต่ผู้มักเส้นใหญ่ผู้มักเส้นน้อยเนาะ วีมักขนมจีนเส้นน้อยจ้ะนี่ ต้มเรียบร้อยแล้วคืออันของอัน ยังเกาะข้าวปุ้นบ้านเฮาเลยบีบมาใหม่ๆทุกคนเนี่ย เก็บไว้ค้างคืนก็บ่บูดบ่เสียจ้ะพี่น้อง พี่เอ้าสนอกก็มาแนะนำให้ทุกคนเบิ่งนำเนาะ ไปซื้อถ้าอยู่เยอรมันเด้อจ้านี่ไลฟ์เฟซเลย ประมาณนี้แหละจ้าทุกคน ปุนกาเนาะพี่น้องเนาะเส้น ต้ม8 นาที400 กรัม2 ยูโร30อัน5 เซนต์นี่แหละจ้าพี่น้อง บางครั้งมันก็สะดวกอันราคาเนาะบางคนอัน ค่ามันแซ่บบ่เกี่ยวกับราคาเนาะทุกคนว่าบ่จ้า จ้าจะมีมาแนะนำเนาะประมาณนี้แหละจ้าทุกคนเอาส้มตำตัวจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อทุกคน แซ่บมากเลย ผักเคลนี่ก็แซ่บทุกคน พอลวกสุกมันจะมันๆเนาะ หวานจั่วๆจ้า แต่คนที่มันเพิ่นให้แนะนำให้กินช่วงที่มันแบบ หิมะอันก่อนสิเป็นหิมะลงมันสิเป็นอัน เกล็ดน้ำแข็งจ้ะเพิ่นเอิ้นอันฟอสเนาะพี่น้องเนาะ แข็งจ้ะ แซ่บมากพี่น้อง เส้นขนมจีนแซ่บเหนียวนุ่มนะทุกคนนะ จ้ะ เอา อู้นัวมากเลยพี่น้อง ขอเผ็ดๆแซ่บๆจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า กินแค่นี้จ้าพี่น้อง หมูสามชั้นพี่น้องมึงโพดเนาะแห้งอ้วนแห้งกินเลย <laughs> เอา จ้าพี่น้องเราก็ยังมากินต่ออยู่จ้าอ๋อโอเคจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า